สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ สมาร์ทโฟนจากทาง Samsung นะครับผม Galaxy Z Flip4 นะครับผมตัวนี้นะครับ สมาร์ทโฟนฝาพับนะครับผมตัวนี้ ดีไซน์สวยงามแล้วก็สเปคแรงนะครับผม ตัวนี้ก็ เหมาะกับกลุ่มลูกค้านะครับ กลุ่มพนักงานทำงานออฟฟิศนักศึกษาหรือแม่ค้าออนไลน์นะครับผมตัวนี้ก็ ยกตัวอย่างของลูกค้านะครับที่มาซื้อที่หน้าร้านนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็พนักงานออฟฟิศนะครับผมก็มีนักเรียนนักศึกษานะครับวัยทำงานวัยเรียนนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ในเรื่องของคุณสมบัติตัว Flex Mode Flex นะครับตัวนี้ครับ ตัวการถ่ายรูปนะครับผมตัวนี้ สามารถตั้งได้โดยไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับผมตัวนี้ก็สามารถจะนี่นะครับผม ตั้งกับพื้นเปลี่ยนรูปภาพได้หลายแนวนะครับผมตัวนี้นะครับผม สามารถถ่ายได้หลายรูปแบบนะครับผมตัว Flex Mode นะครับ Flex Camera ตัวนี้ แล้วก็เหมาะกับกลุ่มลูกค้าซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีการ work from home นะครับผมก็ใช้เรื่องของการประชุมนะครับผมใช้แอป Zoom ต่างๆนะครับผมประชุมงานทำงานที่บ้านหรืออยู่ที่ออฟฟิศอย่างนี้ก็คือวางไว้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเราก็สามารถทำงานอย่างอื่นไปด้วยได้แล้วก็ประชุมไปด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ จะสะดวกมากตัว Flex Mode นะครับผมตัวนี้ ไม่ต้องงกขาตั้งกล้องนะครับผม แล้วก็นอกจากเรื่องของการทำงานอย่างนี้ก็คือ เวลาไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับผมในการถ่ายรูปได้หลายมุมมองนะครับผมตัวนี้ กางออกตั้งนะครับผมจะถ่ายด้านบนถ่ายด้านล่างตัวนี้จะได้หลายรูปแบบนะครับผมตัวนี้สามารถเลือกการตั้งค่าได้ หรือ เราจะถ่ายวิดีโอเลือกมุมมองผู้กำกับตัวนี้ ตัวนี้จะแสดงหน้าจอ นะครับผม ถ่าย Vlog นะครับผมพวกยูทูบเบอร์ตัวนี้นะครับผม ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังจะทำงานพร้อมกันก็คือสามารถจะถ่ายรูปได้หลายมุมมองนะครับผมซึ่งยังมีฟังก์ชันสะดวกในการถ่ายรูปอีกเยอะมาก แล้วก็อย่างแม่ค้าออนไลน์ปัจจุบันต้องใช้ขาตั้งกล้องหรือรีวิวสินค้า ตัวนี้เปิดโหมดตัวกล้องนะครับแล้วก็พับหน้าจอตั้งไว้นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม ไลฟ์สดขายของสะดวกสบายรับรองครับผมแล้วก็ได้กล้องที่สวย beauty ด้วยนะครับผมตัวนี้สเปคคร่าวๆของตัวนี้นะครับผมตอนนี้คือจะเป็นรุ่นที่ขายดีคือเรื่องของความทนทานนะครับผมตัวนี้ด้วย armor อลูมิเนียมนะครับผมก็บานพับแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้หน้าจอกระจกเป็น Gorilla Glass Victus Plus นะครับตัวนี้CPU ก็ชิปเซ็ต CPU ก็แรงนะครับ4นาโนเมตรหมดห่วงหมดกังวล หน้าจอ 120 refresh rate นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะนะครับ 3,700 มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้ทั้งวันไม่ว่าจะถ่ายรูปจะดูซีรีส์หรือทำงานนะครับผม ประชุมตรงนี้ก็มีรองรับการชาร์จเร็วด้วยครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะดีไซน์นะครับผมได้รับประสบการณ์ในการใช้งานของจอพับนะครับผมจะมีเรื่องของตัว กล้องตัวจอนะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ Flex Mode ส่วนหน้าจอด้านหน้านะครับตัวนี้ก็คือจะสามารถรองรับการแจ้งเตือนโทรสามารถโทรเข้าโทรออกรับสายแจ้งเตือนข้อความต่างๆได้นะครับผมตัวนี้นะครับ จะแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็การใช้งานสมมุติว่าเราต้องการถ่ายรูปนะครับกด Quick Shot กดปุ่ม power 2 ครั้งนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการเลื่อนเข้าสู่โหมดกล้องโดยถ่ายรูปโดยที่เรา ไม่ต้องกางเครื่องออกมานะครับผมก็จะสะดวกนะครับผมแล้วก็จะได้ความละเอียดที่ สวยงามนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ่ายได้หลายมุมมองนะครับผม ตัวนี้แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้ ขนาดกระทัดรัดก็คือจะเหมาะกับการพกพาด้วยนะครับจุดเด่นก็คือเหมาะกับการพกพานะครับผมตัวนี้ ลูกค้าสามารถ มาใช้งานได้พกพาไปไหนแล้วก็จะมีตัว กล้องที่ความละเอียดสูงนะครับผมตัวนี้ ถ่ายเซลฟี่ถ่ายภาพต่างๆครับโดยไม่ต้องกางไม่พลาดทุกช่วงเวลานะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ Nightography ครับถ่ายภาพกลางคืนก็ได้คมชัดนะครับผมตัวนี้ ผมแนะนำนะครับผมกับเหมาะกับกลุ่มลูกค้าวัยทำงานนะครับผมตัวนี้นักเรียนนักศึกษาหรือแม่ค้าออนไลน์นะครับผม